ครับเมื่อนี้บุญกฐิน บ้านกุดบอดนะครับ ตำบลสงเปลือยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้เป็นตลาด ตลาดอยู่ด้านใน นะครับ ตลาดอยู่ด้านใน
สนุกน้ำขาว ถามได้จ้าต้นหอมมีด้วยค่ะ
มะเขือเทศต้นหอมเป็นลูกบ่ สวัสดีครับแม่คล้า
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรบ้างครับ
มีแตงขาวค่ะแตงบ้านนาสีนวลค่ะ
แตงขาว แตงขาวหน้าสีนวลใหญ่ยาวขาวอร่อย
ค่ะใช่
สโลแกนนาสีนวล
ค่ะ
อืม ลูกละทำไม
ใหญ่ยาวขาวของสามลูกซาวค่ะ
สามลูกสาวลูกละสิบบาท ลูกละสามบาท
สามลูกยี่
โอ้สามลูกยี่สิบ
ค่ะ
สามลูกยี่สิบ เอาเครื่องลูกได้บ่
ได้จ้า
<laughs> บักแตงบ้านหน้าสีนวลนะครับเนี่ยได้เอาเคยไปทายอยู่หน้าสีนวลสามลูกเศร้าบาท
ซื้อมีดมาปาดเองนะ
ถุงหนึ่งเศร้าบาทได้สามลูกบักใหญ่นะครับเอาก็ถือว่าถือนอกนั้นก็มีส้มเขียวหวานเนาะ อันเป็นโลโลละสามสิบห้าบ่แตงขาวนี่
สามหาค่ะหวานหวาน
โอ้แตงขาวนี่นะ
ส้มมักส้มหวานหวานค่ะ
โอ้บ่อัน บ่แม่นแตงแม่นบ่
บอค่ะ
โอ้บักส้มเนาะส้มเขียวหวาน สามสิบห้าบาทสามโลร้อย ได้บ่ต่อไปเลยติ
ได้ได้
ได้บักส้มเขียวหวานจากบางมด จากไส
จากเชียงรายค่ะ
โอ้เชียงรายสมเชียงรายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะนอกนั้นก็มีบักเขีย บักเขียปลาทู่ บัก เขือเทศบักพริก ผักอีตู น้ำ มีหมด
แจกฟรีค่ะ
แจกฟรีบาทนี่ขาย วันธรรมดาขายอยู่ไส
อยู่นี่ละค่ะ วัดกกต้องบ้านกุดบอด
โอ้อยู่หน้าวัดกกต้องนี่บ่หน้าวัดกกต้องบ้านบ้าน กุดบอดตำบลสงเปลือยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์มื้อนี้ เป็นตลาดห้อยเป็นบุญกฐิน
บุญทอดกฐิน
เป็นบุญกฐินก็เลยเข้ามาทางใน เพราะว่าทั้งทั้งนอกเนี่ยมันมี บักดึงดึงอ่ะนะมา <laughs> เอาแม่ค้ามาหาแม่ค้าด้วยเนี่ย นี่คือแม่ค้าบ้านกุดบอด นะครับขายพวกนี้แหละนะครับพี่น้องกินอยู่ตลาด หน้าวัดกกต้องนะครับเป็นตลาดแรง ทุกมื้อเนาะตลาดแรงทุกวันนะครับเอาพี่น้องได้มาแต่ว่ามื้อนี้ พิเศษจังหน่อยเป็นบุญกฐินครับพอดีมีหมอลำด้วยเนี่ย หมอลำไส้วุฒิเวียงวิเศษที่มามื้อแรงนะครับ เดี๋ยวที่ทายพี่น้องเบิ่งอยู่ นะครับไส้วุฒิเวียงวิเศษ อยากกินพวกนี้ตลาดแรง มาหาแม่ค้านี่เนาะ
จ้า
ได้ทุกมื้อเนาะ
ได้ซุมื้อ
บ่ได้ขาดจักมื้อเลย
บ่ค่ะ
ไม่มีวันหยุดราชการ
บ่มีจ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ยังมือแรงมาเลย ยังมือแรงมาเลย
จ้า
หน้าวัดกกตองเนาะ
จ้า
บ่ได้ไปตลาดเขาวงบ่
ไปอยู่ค่ะ
ไปเวลาใด
รอบดึกตีสองถึงแปดโมงเช้้า
โอ ตีสองถึงแปดโมง
ค่ะ
ตลาดแรงบ่ได้ไปอยู่นี่เนาะอยู่บ้านเฮานี่เนาะ
จ้า
เอามาอุดหนุนแม่ค้าเด้อนี่เด้อนี่แม่ค้า
จ้า
แม่ค้าหน้าตาดีๆแม่ค้าคนสวย
ค่ะค่ะ ค่ะต่อรถทันทีค่ะ
<laughs> เอาต่อรถทันทีบ่
ค่ะ
ยังบ่ต่อก็รถให้
รถให้เลยค่ะ
รถให้เลยแม่ค้าใจดีเด้อ
แถมอีกค่ะ
หนึ่งหน้าตาดีสองใจดีอืมมาเลยเด้อ
ค่ะ
นี่บักแตง ขาว อะไรนะ สโลแกนว่าไงนะนี่
ขาวนวลผ่องยองใยค่ะ
ใหญ่ ใหญ่ยาวขาวนวลผ่อง บ้านหน้าที่นวลมันว่าใหญ่ยาวขาวอร่อยเด้อพูดน่ะ
ค่ะขาวอร่อย
เอาใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาเด้อบักแตง
ค่ะ
อืมเอามาหาแม่ค้าเด้อ เอารถเพิ่นที่ออกบ่นี่ขอบคุณหลายแม่ค้าเด้อ
ค่ะ
ขอบคุณหลายครับ เอาว่ามันเพิ่นที่ออก นอกนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เด้อครับเดี๋ยวไปทางนี้กัน โอ้ปลาหมึก ปลาหมึกมันเป็นตาแซ่บเลยเด้อเนี่ยแซ่บนะผู้ใดแซ่บนะผู้ปิ้งบ่เด้อเนี่ย
โอ้ยแซ่บหมดแล้วนะจ้า
โอ้ยใส่กล้อง อันนั้นผู้กินหรือผู้ขายนั่น
กินครับผม
อันนั้นผู้กินบ่ โอ้ยเนาะ กินไม่บรรยะบรรยัง <laughs> โอ้ยนะครับนี่ เต่าทานเต่าทาน แซ่บนะผู้ขายหรือผู้ปิ้ง แซ่บหมดผู้ปิ้งก็แซ่บผู้ขายก็แซ่บ เอาผู้ขายก็ไปปิ้งน้ำก็ได้บ่
ปิ้งได้ค่ะ
ก็มีความสามารถพิเศษจ้ะ เอามามาขายเพิ่นนี่ไม่ละสิบบาท <laughs> เอา ขาประจำบ่ เอาจักหน่อยเนาะ อืมเอา หอมดีได้ของเรา มื้อแรกนี่แล้วสิขายดีหมอลำ เตรียมไว้ได้หลายด้วยแม่ค่ะ
หลายอยู่ค่ะ
<laughs> มื้อแรกนี่ขายดีเด็กๆมาหิว
จ้าเขามันขายดีแน่
เออดีดีรับประกันเลยว่าขายดีมื้อแรง หมอลำไส้วุ้นเวียงวิเศษนี่ขายดี พุ่นเบิ่งผู้กินเหรอพุ่น กินไม่บรรยะบรรยัง <laughs> เรื่องซื้อแล้วผู้ขายซื้อหยังก่อนแล้วเราเราซื้อหยังก่อน เออแป้งแป้ง มาเด้อปลาหมึกน้องแป้ง น้องแป้งคนสวย น้องแป้งสาวผู้ไทยบ้านกุดบอด เงยหน้าใส่กล้องแน่ น้องแป้งคนสวย เออ เดี๋ยวที่ร้อยท้ายเอาผู้กินอยู่ ผู้ซื้อกับท้ายเอาแล้วผู้ซื้อหน้าตาดีทั้งหมดนี่ ทั้งสองเบิ้งทั้งหลังกันยังดีอยู่ โอ้ยบ่มีเงินสแกนก็ได้บ่
สแกนได้ค่ะ
อ๋อได้หมดเลยมีกล้วยทอดลูกชิ้นปลาระเบิดก็มีบ่นี่ ตำบักฮง ตำบักฮงบักหอยก็มี มาทางพี่ก็ยังเห็นผู้กินคือเก่าอยู่ กินไม่บรรยะบรรยัง <laughs> กินแซ่บบ่แซ่บเพิง
แซ่บ
แซ่บเพิงแซ่บเพิงถุงเท่าไหร่แล้วตำบักฮงเฮา
ทุ่งละอันนี้นะทุ่งละตำเลยเด้อเออนะ
โอ้ตำ
ตำมาไปกิน
ตำไปกิน โอ้เสียงเพลงขึ้นแล้วบ่นี่ ออกได้บ่นอนี่ปิ้งไก่ปิ้งใส่กรอบของเฮาบ่
ครับผม
โอ้นะครับ มาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์เลย อ่าผู้ปิ้งผู้ปิ้ง
คุณสีแดงสู่ควันครับผม
โอ้สีแดงสู่คน โมจักหรอกว่าเป็นไผเนี่ย ห่อหน้าห่อตาว่ามันมาจะซาอุ <laughs> มาแต่ลาวบ่ โอ้ยมาแต่ลาว เอาแซ่บๆเรื่องหมดแรงนี่ขายดีเรื่องหมอลำซิ่งเนี่ย ขายดีเลยว่าเมื่อแรงนี่ในค่ำคืนเมื่อแรงนี้จะขายดีนะครับเพราะว่าคนมาดูหมอลำแล้วคนจะหิวนี่ผู้ขาย ผู้ขายผู้ขายขายหมดมีว่าแฟนแฟนไฟป่ะนี่เอา ตอนนี้ออกกล้อง <laughs> ออกกล้อง เฟนไฟก็มี เฟนไฟก็มี ปิ้งไก่ใส่กรอก มีมัด ยาสีฟันยันเรือรบ เออ
มีเตือนซูเนล
จะอร่อยหรือไม่อร่อยขึ้นอยู่กับคนปิ้ง
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว <laughs> เออคนปิ้งเด้อ คนปิ้งนึ่งถ้าปิ้งใหม่ก็บ่แซ่บ ถ้าบ่สุกก็บ่แซ่บ
แมน
ต้องปิ้งแบบแซ่บๆคือพอดีพอดีเพราะนั้นต้องมีประสบการณ์เด้อผู้ปิ้งเนาะ อีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่นเนาะ
แมนต้องใช้ประสบการณ์ครับผม
แม่นต้องประสบการณ์เด้คันกันบ่มีประสบการณ์ใหม่
แมนยางว่าเตาอยู่นี่รถว่ามันหลายกิโลแล้วเนี่ย
<laughs> เออโอ้ ยางอ้อมอยู่นี่แปดสิบกิโลแล้วปาด เอายางอ้อมหมุนหมุนอยู่นี่เด้อ
แมน
ผู้ปิ้งประสบการณ์ต้องสูงครับ
เผลอไม่ได้นะครับเผลอใหม่ด้วย
คันบ่มีประสบการณ์นี่สิไหม นี่มีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่าแปดสิบปีนะครับ <laughs> เอาเครื่องนึงบ่เอายังบ่ถึงแปดสิบเนาะ
ย่างย่างเครื่อง
ประสบการณ์สี่สิบปีนะครับพูดห่านหมอลำเรื่องหมอแรงใส่วุฒิเวียกพิเศษขายดีเป็นให้เลยเด้อ
ครับผม
เอาปิ้งดีๆรวดนี่เดี๋ยวมือแรง มาได้ผู้เอาขอบคุณหลายเด้อ โอ้เสียงเพลง เสียงเพลงขึ้นแล้วออกได้ไหมหนอ เอาไม่หยังครับ
เอาไปทำ
เอาไปทำอะไร โอ้ยนี่ไก่อบโอ่งไปใส่แล้วผู้ขาย นี่ผู้ขายลูกไส้ ไม่ละสิบบาทเท่านั้น อืมหวัดดีครับผู้ขายถูกถูก สิบบาทเท่านั้นสิบบาทเท่านั้น เออ อีกผู้นึงไปใส่ล่ะ
เอาเข้าคนเราค่ะมัน
อ๋อเอาแจ้เขาบ่ นี่ประสบการณ์ปิ้งจากโอ่งบ่ยังถังแดงบ่ ไก่อบถังแดงเนาะ อืมเอาผู้ปิ้งเด้อ แต่ว่าโบจักว่าเป็นไผ
รู้จักโดโหน
อืมว่ามันมาแต่ซาอุ โอ้ยมีหลายโอ่งอยู่นี่มื้อแรกนี่เตรียมไว้ดีๆเด้อนี่ ปาด นี่คือไก่อบโอ่งนะครับ ไม้ถูกๆเพียงไม้ละสิบบาทเท่านั้น
ก็ไม่เห็นเท่าโพทองค่ะเดี๋ยวนี้
บ่ได้ไปยากหลาน สิบบาทเท่านั้นเด้ออ้าวโถปิ้งไก่ปิ้งไก่ สิบบาทสิบบาทไก่อบโอ่งอบถังแดง เออ ปาดผู้ซื้อมาถือแบ่งใหญ่แถวบาทนี่
ผูเลยรวยแล้ว
เฒ่าแก่เฒ่าแก่สวนยางวะนี่แม่ เฒ่าแก่สวนยางมาซื้อปิ้งไก่ พุ่นน่ะหอบแบบเต็มไม้เต็มมือ
ถ่ายเต็มเลยอะเต็มเต็ม
บ่หอด บ่มีหอดจะมองที่ถือ อันนี้คือกระเป๋าเงินล้านเนี่ยนี่ ขายยางได้ขายยางได้
นี่ค่ะคนคุมคอนเทนต์
<laughs> ขายยางได้ โอ้นะครับ เอาเอา ขายดีเด้อผู้ปิ้งเด้อ เอาขอบคุณหลายขอบคุณหลายปิ้งไก่ปิ้งไก่ โอ้ทางพี่กะ มันคือใส่แก้วเป็นตาแซ่บเลยเดี๋ยวนี้ เป็นตาซื่อเดี๋ยวนี้ เออ เออ นครตะลอนตลาดเด้อ เอาเป็นตาแซ่บ บัก โจกแล้วเท่าไหร่ล่ะเศร้าบาทโอ้แมนเมื่อหลดเศร้าบาท ลูกซื้อยักษ์ด่างบ่นี่มาซื้อปลาระเบิดนี่บ่ <laughs> โอ้เป็นตาแซ่บปลาระเบิดนะครับ
ลง YouTube เลยนะครับ
อืมของแม่ค้าเพิ่นโอ้ลูกชิ้นไม่เป็นตาแซ่บเลย ไม่ละสิบบาทบ่ครับบ่
ครับอันนี้ห้าบาท
โอ้ห้าห้าบาท
ผมติดตาม
เออกินอะไรห้าบาทสิบบาท เอฟ ซี บ่นี่
แม่นครับ เอฟ ซี
โอ้ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี
นี่ที่ตาม
เอฟ ซี ที่ตาม
เห็นครับเห็นเพื่อนแอนขับรถมาบางกุดบอด
เลี้ยงไว้หุ้ยไปแต่แซ่บปลาหมึกสิบบาทเด้อ นี่มองปิ้งปิ้งเตาถ่านนะครับเด้อ จะปิ้งเตาถ่านนะครับ จะแซ่บได้จะหอมอร่อย เมื่อแรงจะขายดีมากเพราะว่าคนเยอะหมอลำ
จ้า
หมอลำขายดีได้ไหมคะเด้อ
จ้าให้พรฝาก
น้ำ น้ำจิ้มแซ่บๆเลย
จ้า
เอา อันนี้มันยังนี่
ไหน
โอนบ่
โอน
โอ้โอนได้บ่
มันตัวใหญ่บ่บอดยาก
โอ้คือขายดี
มันบ่เห็นหุ่งตัว
เออเอา ห้าบาทก็โอนได้
แล้วแต่
แล้วแต่
แต่คนซื้อ
แล้วแต่ผู้ซื้อหนึ่งบาทก็โอนได้
โอนได้
โอนได้หมดเพราะว่าแม่ค้าใจดี กำลัง ไล่แมงวันหรือวี่หยัง
ไปแมงวัน
ไล่แมงวันบ่มีแมงวันของนอกคำแล้วแมงวันแมงวันนอนหรอมั้ง
ก็สินอนก็สินอน
แมแมงวันสินอนแล้วเอาขายดีได้ไหมค้าเด้อขายดีๆครับ ขายดีอยู่บ่ได้ให้ไผติ <laughs> ขายดีไม่ได้ให้ใครเลย อันนี้ก็ขายดีเนาะ บ่ได้ให้ผู้ใดคือกันล่ะเนาะ <laughs> บ่หยอกแม่ค้ากันนะ ผู้ซื้อผู้ซื้อ โอ้เศร้าบาทไม่ละสิบบาท สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นอะไรอยู่บ่
อันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอา เอฟ ซี ทั้งหมดอยู่เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ห่มน้ำก้นอยู่
คุยคนดัง
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี มา เอฟ ซี
นคร
เอฟ ซี มาอยู่หน้าร้าน เอฟ ซี มาอยู่หน้าร้าน หน้าร้านนี่หมานขนาดเลย เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่หน้าร้านหน้าร้านเอาโจกเข้ามาถงได้เงินมาจากบาท
แรกๆเขาไปซิ่งเดี๋ยวได้พูดละจักบาท
<laughs> ไปซิ่งเดียวว่ะ
เออซื้อมันเขาซื้อเด้งดึงมันแล้วบอก
เออเอา เอาเพลงกับเสียงเพลงหลายเป็นบุญกฐินนะครับ กติขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้เด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ